กฟต2นครศรีธรรมราชนะคะ ครั้งที่ 1 พศ 2558 นะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญ คุณปรีชาบุญนันท์นะคะ ผู้จัดการการไฟฟ้าเขต 2 ภาคใต้นครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธีค่ะ และขอเรียนเชิญคุณดรุณธรรมสิรินะคะ ประธานสรกฟภสาขากฟต2กล่าวรายงานค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียน ที่ปรีชาบุญนันท์ผู้จัดการการไฟฟ้าเขตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต2ภาคใต้นครศรีธรรมราชนะครับ กับผมนายดรุณธรรมสิริประธานสหภาพการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากฟต2นะครับ ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม อบรมสัมมนาอนุกรรมการสหภาพแรงงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากฟต2ในวันนี้นะครับ ตามที่สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้แต่งตั้งกรรมการอนุกรรมการสหภาพ ขึ้นเพื่อทำหน้าที่ส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างลูกจ้างกับนายจ้าง และระหว่างลูกจ้างด้วยกัน เพื่อพิจารณาช่วยเหลือสมาชิกตามคำร้องทุกข์ แสวงหาและคุ้มครองผลประโยชน์เกี่ยวกับสภาพการจ้างของลูกจ้างและสวัสดิการ รักษาผลประโยชน์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ดูแลรักษาสิทธิ ประโยชน์อันพึงมีพึงได้ของสมาชิกและพนักงานในเขตกฟต2ตลอดจนประสาน ความเข้าใจอันดีในการปฏิบัติงาน ระหว่างผู้บังคับบัญชากับพนักงานผู้ปฏิบัติ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่กฟภจึงได้จัดประชุมสัมมนาอนุกรรมการสหภาพแรงงาน รัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากฟต2ในวันนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะครับ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องต่างๆ เพื่อให้เกิด ทราบถึงการรักษาสิทธิ สวัสดิการของพนักงาน เพื่อสร้างจิตสำนึกการเรียนรู้ การปกป้องผลประโยชน์ขององค์กร เพื่อให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ และความเสียสละเพื่อส่วนรวม และในการประชุมครั้งนี้สหภาพได้จัดทำโครงการมอบรถจักรยาน ให้นักเรียนณโรงเรียนบุญสูงอุปถัมภ์ ตำบลเกาะคอเขาอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาในวันนี้ช่วงบ่ายจะเดินทางไป รับไปส่งมอบให้นะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรกระผมจึงขอเรียนเชิญท่านผู้จัดการการไฟฟ้าเขต ให้โอวาทและกล่าวเปิดการประชุมสัมมนาอนุกรรมการสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคใต้ นครศรีธรรมราชณ บัดนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ท่านประธาน สหภาพ แรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ท่านอนุกรรมการทุกท่าน ผู้จัด ประชุม สหภาพแรงงานที่เคารพทุกท่านนะครับ ผม รู้สึกยินดีที่ได้มา เป็นเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด การประชุมสัมมนา ของสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ ของสาขา กต.2 ของเราในวันนี้นะครับ จากคำกล่าวรายงานของท่านประธาน ก็เป็นที่ทราบว่า เราก็มีการประชุมอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากประชุม ทางด้าน วิชาการแลกเปลี่ยนความรู้ ในเรื่องหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิทธิสวัสดิการ เรื่องสิทธิผลประโยชน์ของพวกเรา แล้วก็ เรื่อง ของสภาพการจ้างอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ ถือว่า เป็นส่วนหนึ่งที่ ทำหน้าที่ขับเคลื่อน ให้ องค์กร รัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเรา เดินไปข้างหน้า แล้วก็ สร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่าง ผู้บริหารหรือผู้บัญชา กับพวกเรานะครับ และสิ่งที่สำคัญ ที่พวกเรา สหภาพได้ทำอย่างต่อเนื่องก็คือ การช่วยเหลือสังคม หรือการทำงานในด้าน CSR อย่างที่พวกเราทราบกันอยู่ ซึ่งปัจจุบันนี้ แน่นอนว่าองค์กรนั้นหรือพวกเราเนี่ย การที่อยู่คนเดียว เพียงลำพังมันไม่ได้แล้ว เราต้องมีเพื่อน คำว่าเพื่อน หรือจะเป็นเพื่อนต่างหน่วยงานหรือเพื่อนในร่วมหน่วยงานก็ได้ เราต้องผูกกันไว้อันนี้นะครับ ถือว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้า ทั้งของตนเองและองค์กรนะครับ แล้วก็ทราบว่า ในครั้งนี้ ก็เป็นการทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ เป็นการมอบจักรยานให้กับ ผู้ที่เขาด้อยโอกาส หรือว่าโอกาสนั้นเขายังมาไม่ถึง ให้แก่สำนักงาน หรือในเครือของโรงเรียนงานประถมศึกษา ของจังหวัดพังงาก็อยู่ในพื้นที่กขเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและมีประโยชน์มีคุณค่า ก็ขอฝากสิ่งที่ดีๆอันนี้นะครับ ให้สมาชิกสภา กรรมการและผู้บริหารทุกท่านช่วยกันคิด ช่วยกันทำต่อไปให้เกิดความยั่งยืนนะครับ ก็คิดว่า ก็คงจะสร้าง ความแข็งแกร่ง สร้างภูมิฐานให้กับพวกเรา ของการไฟฟ้าส่วนภาคได้นะครับและให้ความแข็งแกร่งต่อ สหภาพแรงงานวิสาหกิจการไฟฟ้าส่วนภาคสาขากต2ได้นะครับ ก็ในโอกาสนี้ ก็ถึงเวลา ก็ขอให้การประชุมสัมมนาสหภาพ แรงงานสหภาพ แรงงานของกต2ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ขอให้ถึงบรรลุวัตถุประสงค์ ทุกประการและขอให้ทุกคน มีแต่สิ่งที่ดีงามมีแต่ความโชคดีนะครับ ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญมีความก้าวหน้าและขอเปิดการประชุมณบัดนี้นะครับขอขอบคุณครับ ก็ จะพูดต่อใช่ไหมครับ ก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านประธานและก็ทาง คณะกรรมการสมาชิกและผู้จัดอบรมทุกท่านนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเจ้า